ครับสวัสดีครับผมพ่อหลวงสมพงษ์ วงษ์ฤทธิ์ครับบ้านวังสิงห์คำตำบลป่าแดดครับผม ก็ตามที่นโยบายของรัฐบาลเปิ้นก็ได้ให้โอกาสได้ฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางพ่อหลวงก็ได้ฉีดไปแล้วนะครับ2 เข็มเข็มที่2ก็เมื่อวันที่6 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็บ่มีอาการข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นครับก็แข็งแรงสมบูรณ์กินข้าวดีนอนหลับดีเหมือนปกติทุกอย่างร่างกายแข็งแรงทุกอย่างนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับเนาะโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุตั้งแต่60 ปีขึ้นไปเนี่ยจะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะอันตรายหน่อย ก็ลงทะเบียนนะครับในหมอพร้อมรับฉีดวัคซีนกันได้นะครับ ก็อสม.เพื่อก็ตั้งเตรียมตัวที่จะช่วยกันเฮาอยู่ละนะครับ ก็ทางหมู่บ้านก็ได้ประชาสัมพันธ์กันเรื่อยๆนะครับเพื่อ ผู้สูงอายุที่มีอายุ60 ปีเนี่ยได้มาลงทะเบียนกันเรื่อยๆนะครับอย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์กันไปก็คือ เหมือนเฮามีบ้านนะครับ แล้วบ้านเฮาฉีดวัคซีนไปก็เหมือนเฮามีหัวถ้าเฮามีหัวเลย ก็คนก็จะเข้าบ้านเฮาโลๆนะครับใครบ่ฮู้ก็เข้ามาได้ง่ายๆแต่เฮามีหัวบ้านเห็นหน่อยถึงแม้มันจะเป็นหัวไม้ไผ่ มันก็ยังป้องกันได้ป้องกันคนที่จะเข้ามาบ้านเฮาได้นะครับก็เหมือนมีวัคซีนนะครับถึงมันอาจจะไม่ใช่ 100% 95% เหมือนตามในข่าวนะครับจะเป็นยี่ห้ออย่างก็ตามแต่เฮามี ไว้ในตัวก็ยังแควนนะครับ ก็ป้องกันเฮาได้ละเหมือนเฮามีหัวมันไม้ไผ่ก็จริงแต่มันก็ป้องกันคนเข้าบ้านเฮาได้นะครับอันนี้ก็เชิญชวนนะครับคน พ่อแม่พี่น้องอาจจะเป็นอายุ60 ปีหรือ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับก็มาฉีดก่อนนะครับ ก็เพื่อสุขภาพของเราจะได้อยู่กับลูกกับหลานไปเมินๆนะครับ ตอนนี้ก็ตามที่ได้รับนโยบายนะครับเนาะก็ได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอประสานทางอสม.ในพื้นที่ในหมู่บ้านนะครับช่วยกันลงทะเบียนให้กับผู้สูงอายุนะครับในกลุ่มแรกนี้นะครับ ก็ตามที่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบก็ ประมาณตอนนี้ประมาณ 3-40% ของหมู่บ้านนะครับในผู้สูงอายุที่มาลงทะเบียนนะครับก็เก็บสถิติไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาตั้งจุดวันนั้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับตั้งจุดแล้วก็รับลงทะเบียนของผู้สูงอายุ ก็ได้ประมาณ 3-40% ครับบางท่านบ่สะดวกมาก็ให้ลูกหลานเอาบัตรประชาชนมานะครับ ก็ลงทะเบียนให้นะครับอสม.ก็อำนวยความสะดวกให้นะครับ